เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 5 กันยายน 2567 มาอัปเดตการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทล่าสุดวันนี้กันนะคะ แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทก้อนแรกในเดือนกันยายนนี้ เชื่อว่าทุกคนรอคอยกำหนดวันแจกเงินนะคะ โดย “คลัง” ยืนยันยังคงเป็นไปตามไทม์ไลน์เดิมนะคะ มีการปรับแจกเป็นเงินสดบางส่วน และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ต้องส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาอัปเดตเงินดิจิทัล 10,000 บาทล่าสุดนะคะ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการ “คลัง” ได้ยืนยันว่าโครงการดิจิทัล Wallet ยังคงยึดไทม์ไลน์เดิม โดยจะปิดรับลงทะเบียนกลุ่มสมาร์ทโฟนในวันที่ 15 กันยายนนี้ และในวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคมจะเปิดลงทะเบียนในกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน แต่ติดว่ายังไม่มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา จึงยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดต่อประชาชนนะคะ โดยหลังจากการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้ว คณะรัฐมนตรีหรือครม.จะสามารถทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ เพื่อขับเคลื่อนเดินหน้าประเทศต่อไป โดยนายจุลพันธ์ระบุว่าตามกฎหมายรัฐบาลจะต้องแถลงนโยบาย 15 วันหลังวันถวายสัตย์ แต่รัฐบาลได้มีการเตรียมการนโยบายของรัฐเสร็จแล้ว จึงมีกำหนดการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันที่ 12-13 กันยายนนี้ ซึ่งจะเป็นการประชุมร่วมของสสและสวชุดใหม่ โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอยติต่อที่ประชุม และทางครม.พร้อมจะตอบข้อซักถามและข้อสงสัย ส่วนจะสามารถจ่ายเงินก้อนแรกในโครงการ ดิจิทัล Wallet 10,000 บาทในเดือนกันยายนนี้ได้หรือไม่ นายจุลพันธ์ย้ำว่าเนื่องจากกระบวนการแถลงนโยบายเสร็จค่อนข้างเร็ว เพราะตอนแรกกังวลว่ากระบวนการนี้จะไปแล้วเสร็จกลางเดือนกันยายน ก็จะทำให้ไทม์ไลน์การแจกเงินนั้นล่าช้าออกไป แต่ตอนนี้ยังมีเหลืออีกครึ่งเดือน ซึ่งกระบวนการทั้งหมดก็ยังเดินหน้าต่อ โดยยืนยันว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดโครงการบางส่วนอาจจะเป็นเงินสด และบางส่วนจะเดินหน้าเป็น Wallet พร้อมย้ำเตือนนะคะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจจะต้องรีบ และต้องทำให้เกิดความสมดุลระหว่างเงินสดและ Wallet เพื่อเร่งให้ตัวเงินถึงประชาชน และเศรษฐกิจฟื้นฟูโดยเร็ว ในขณะที่วัตถุประสงค์สำคัญของโครงการนี้คือ การวางรากฐานทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัล อาจอยากทำให้เกิดความคุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ดังนั้นเม็ดเงินบางส่วนจะต้องมาในรูปแบบของ Wallet ต่อไป ย้ำนะคะสำหรับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนได้ถึง 15 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ โดยจะไม่ขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนออกไป และที่แน่ๆ กลุ่มแรกที่จะได้รับเงินภายในเดือนกันยายนนี้ก็คือกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้มีรายได้น้อย สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อัปเดต 5 กันยายน 2567